ครับน้องเฟีย คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะ เป็นเพลงบัญญัติรักนะ ก็ได้ทราบมาว่าน้องเฟียจะเล่นเพลงบัญญัติรักกับคุณพ่อก๊อตนะ ก็เลยอัดคลิปมาให้ทำคอร์ดมาให้ด้วย อันนี้เป็นคอร์ดสำหรับกีตาร์พ่อก๊อตนะ ซึ่งคอร์ดเนี่ย เพลงนี้คีย์ C และคอร์ดเนี่ยก็จะมีแบบ ค่อนข้างจะคล้ายกันทั้งเพลงนะ แต่ว่าสำหรับกีตาร์เนี่ย ก็เขียนแบบหนึ่งพอเป็นโนเนี่ยเราก็จะ เขียน เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับตัวโน้ตที่ต้องเผื่อไปถึงลายเบสนะ เพราะว่าเปียโนเนี่ยมีเบสอยู่ที่มือซ้าย ฉะนั้นเปียโนก็จะ เขียนออกมาได้แบบนี้ จริงๆอาจจะไม่ต้อง เยอะแบบนี้ก็ได้ แต่ที่เห็นเยอะเนี่ยจริงๆแล้วคือ ครูตู่เรียบเรียงให้มันเล่นง่ายมากเลย ก็คือได้1 pattern ข้างบนเนี่ย นะ ถ้าเล่น intro ได้เนี่ย คือเล่นได้ทั้งเพลงเลย ที่เห็นนี่คือซ้ำกันทั้งหมดเลย เล่นเหมือนกันหมดทั้งเพลง นะ อันเนี้ยง่ายมาก แล้วก็เพราะมาก ซึ่งตรงหลักการที่เคยสอนน้องเฟียว่าอะไรที่เล่นง่ายๆแล้วเพราะเนี่ย เราเล่นอันนั้นคุ้มค่าต่อการฝึก เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ ก่อนอื่นอยาก อธิบาย คอร์ดหนึ่ง ก็คือคอร์ดที่เป็นตัว E minor จริงๆแล้วเนี่ย กีตาร์จะ เล่น C E minor A minor แต่พอมาเป็นเปียโนจะเป็น C แล้วก็ G on B แล้วก็ A minor 7 ในส่วนของ 7 เนี่ยจริง ถ้าจะให้เต็ม ให้ เติมรายละเอียดลงไป ตรงนี้ก็จะต้องเป็น E minor 7 A minor 7 นะ แล้วก็พวก G เนี่ยก็จะมี G7 อะไรพวกนี้นะ แต่อันนี้คอร์ดกีตาร์เนี่ยครูตู่ลดทอนความซับซ้อนออกไป เลยเอา 7 ออกหมด นะ แล้วคราวนี้เนี่ย ไอ้บรรดา 7 ทั้งหลายเนี่ย ครูตู่ใส่กลับเข้ามาในสำหรับเปียโน ซึ่งมันไม่ยากมันจริงๆมันง่ายเลยนะ เอาทีละตัว เอา E minor ที่จริงแล้ว ถ้ามี 7 ก็จะเพราะE minor 7 นะ กับ A minor 7 E minor 7 มาเป็น G on B ได้อย่างไร อันนี้เคยครูตู่เคยพูด ในคลิปที่สอนเพลงอะไร เพลงคริสต์มาส G มาเป็น เอาใหม่ E E minor ก่อนนะ E minor minor E minor E minor E minor 7 มันจะจับเหมือน G โอเคนะ E minor 7 กับ G เป็น คอร์ดที่ตัวโน้ตทับกันทั้งหมด คราวนี้ E minor 7 เบสของ E เนี่ยมันก็อยู่ที่ตัว root ตัว E นี่นะ แต่ว่าพอมันเป็นคอร์ดทางผ่านก็คือ C E minor A minor 7 เบสเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่มักจะเล่นเป็น chromatic chromatic คือตัวโน้ตติดกันไหลลงมันจะเป็นอย่างนี้ตึงตึงตึง ตึง ตึงตึง ซึ่งมือขวาเนี่ยมันคือ C E minor 7 แล้วก็ A minor 7 พอมาผสมเสียงกับมือซ้าย เราจะเห็นว่ามัน มีทิศทางของคอร์ดที่ ไพเราะ ซึ่งตรงนี้ เราจะไม่ได้เขียนส่งให้กีตาร์เป็น G on B ซึ่งแน่นอนกีตาร์เล่น G กับเบส B ไม่ได้นะ หรือถ้าได้ก็คงจะยากมากอ่ะ ฉะนั้นในรูปนี้พอเราเขียนคอร์ดให้เปียโนเนี่ยเราก็เลยสามารถเขียนได้กว้างกว่าที่จะเขียนให้กีตาร์ ก็เอาเป็นว่า เพลงนี้เนี่ยเราจะ เล่นกันเนี่ยมันมีแค่1 pattern ซึ่ง3ตัวแรกก็คือตึงตึงตึงเมื่อกี้นะที่เราไหลลงแล้วนะG on B ก็คือ E minor 7 on B เพราะว่า E minor 7 ก็คือคอร์ด G ตรงกันโน้ตทับโน้ตเหมือนกันทุกประการ จากนั้นเราก็จะเล่น G เล่น F อันนี้ปกติเลยเบส G เบส F แล้วก็ ที่เหลือก็เนี่ยแถวๆเนี่ย G C อะไรอยู่ตรงนี้ง่ายๆแล้ว เดี๋ยวเรามาเล่น intro กันก่อนนะ intro มีอะไรบ้าง มีตึงตึงตึงเมื่อกี้นะ แล้วก็ G F เอาท่อนนี้ก่อนเอาท่อนด้านหน้าก่อนด้านหลังนี่เดี๋ยวค่อยว่ากันแป๊บนึง ตึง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  ตึงตึง ตึงตึงตึง เอาไหลลงนะไอ้ตรงนี้มันเป็นลักษณะของการไหลลง สังเกตที่ ตัวโน้ตเบสมือซ้ายนะ มันจะเล่นยังไงก็คือ C B A อันนี้3ตัวใช่ไหม ถัดจาก A ไปไหนต่อ G กับ F ฉะนั้นเบสเนี่ยคือ chromatic ติดกันหมดเลยนะตึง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  ตึง คราวนี้โดยจังหวะมันเนี่ยก็จะเป็นตึงชิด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 ตึง นี่คือชุดแรกชุดแรก ชุดหลังก็ไม่ค่อยมีอะไรก็ มีเนี่ย ตัว F ก่อนตัว F ตัว F ที่เรากดเมื่อกี้นะตึงเนี่ยนะ ตัว F เนี่ยจะเป็นตัวที่ มีความยาวห้องนะ1ห้องเต็ม ฉะนั้น F จะยาวกว่าเพื่อนนะ F แล้ว G นะโอเค มันจะเป็นอย่างนี้ตึงตืดตืดตึง ตืดตึง ตึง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  ขออีกทีนะ ตึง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 ตรงนี้จะเป็นเล่นเป็น2จังหวะก็ได้มั้งเดี๋ยว อันนี้แบบง่ายก่อนนะให้นับจังหวะนะ ก็เลยกดเป็นแทงแทงแทงนะ เมื่อกี้ตัว F เนี่ยเราจะนับยาว F เนี่ยกดได้ถึง 4 เลยก็คือเต็มห้องเลย ส่วน พวก C เนี่ยที่เรากด2ทีเนี่ย อันนี้คือเขาเรียกว่าครึ่งห้อง ตัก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 เนี่ยนะ ก็คือ one two three four เนี่ย ฉะนั้นพอนับได้4นี่คือ F เนี่ยเรียกว่าเต็มห้อง อัน F เนี่ยก็จะ พยายามเขียนให้สังเกต เห็นว่ามันยาวกว่าเพื่อนนะตัวอื่นติดๆกันนะ F ยาวกว่าเพื่อน คราวนี้ก็มา G แล้วก็ไป C จริงๆคอร์ดมีเท่านี้ก่อนนะส่วนตัวสุดท้าย G7 เนี่ยเราเรียกว่าคอร์ดส่ง อันนี้เดี๋ยวว่ากันทีนะ เอา F มา G แล้วมา C ก่อนนะ เป็นยังไงอ่ะ ตึงตืดตืดตึง ตืดตึง ตึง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  G กับ C นี่เต็มห้องนะสำหรับ intro นะ ตรงนี้เดี๋ยวเราฟังเพลงไปเรื่อยๆมันจะจำได้เองว่าคอร์ดนี้ยาวเท่าไหร่คอร์ดนี้ยาวเท่าไหร่นะ แล้วก็สุดท้าย จะเป็น G7 เนี่ยมันจะ เป็นคอร์ดส่งที่เราจะเน้นจังหวะ ถ้าเป็นกลองเนี่ยกลองก็จะตึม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 เราก็จะเล่นตามจังหวะกลองนะ พวก7เนี่ย เราจะเรียกมันว่าคอร์ดส่งหรือ dominant chord นะ สำหรับคีย์ C เราจะเล่น G7 ถ้าคีย์อื่นเราก็จะเล่นตัวอื่นนะ คอร์ดส่งนี่ครูตู่อธิบายสั้นๆนิดนึงอันนี้เรียนทฤษฎีไปด้วยนะ เราจะใช้คอร์ดที่ 5 ของคีย์นั้น ก่อนอื่นมาดู เมโลดี้ เขาเรียกว่าสเกลC นะ C โดเรมีฟาโซ นี่คู่ 5 คอร์ดที่ 5 ของคีย์ C ก็คือ G ใส่7ให้มันจะกลายเป็น G7 อันนี้คือคอร์ดส่งประจำคีย์ นั้นถ้าเล่น คีย์ C ก็จะส่งด้วย G7 G7 ถ้าเป็นคีย์อื่นเป็นคีย์ D อันนี้ D และนี่คือ ตัวที่ 5 เป็น A ถ้าเราเล่นเป็นคีย์ D คอร์ดส่งก็จะเป็น A ใส่7เป็น A7 เราจะเจอพวกคอร์ดส่งเสมอในทุกเพลงนะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราจะเล่นมาถึงตรง F 1 ห้องเต็ม G 1 ห้องเต็ม C 1 ห้องเต็ม แล้วก็ G7 เราจะเน้นจังหวะตึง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  มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ตึงตึงตึง ตึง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  ตึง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  ตึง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  ตึงตรงนี้ก็จะ มือขวาก็จะรัวตามตึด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 น่าจะเป็นตัวคาเบ็ดนะตึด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 หรือ ต้องคาเบ็ดแหละมันถึงจะ รู้สึกสนุกพอดีกับจังหวะ แต่เบสก็ลงเป็นตัวดำนะก็จะลงตึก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 มือขวาก็จะตึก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 จะถี่ขึ้น เป็น2เท่านั่นเอง เวลาเล่นจริงๆ ก็ จะเล่นจังหวะไหนได้บ้าง ก่อนอื่นเรามาดูกลองก่อนนะเพลงนี้กลองเนี่ยก็จะตีเป็นจังหวะป๊อป ตึ๊ดตึ๊ดตึกตะตึกตึกตะตึกตะตึกตึกตะตึก ตึกตึก ส่วนใหญ่จังหวะที่เราลงอาจจะลงจังหวะตึกนะจังหวะเท้าของมือกลองนะตึก ตึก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 เนี่ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึกตึ๊ดตึ๊ดจะตึกตึกจะตึกจะตึกตึกจะตึกจะตึกตึกจะตึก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  จะตึกตึกจะตึกจะตึกตึก จะลงทีเดียวก็ได้นะตึงจะตึกตึงจะตึงจะตึกตึงจะตึงจะตึกตึง ตึงจะตึกตึง มันเป็นเพลงที่ เรียกว่าเร็วเลยแหละทีนี้ มือซ้ายเนี่ยเราถ้ากดรูทอย่างเดียวเนี่ยมันก็กดได้นะ แต่ว่า มันจะรู้สึกว่า มัน ถ้าเติมโน้ตเข้าไปสักตัวมันจะสนุกกว่านี้ซึ่งก็คือคู่5ของแต่ละตัวนะ ตึงจะตึงตึงเนี่ยมันก็จะลงตึกเตาะตึกตึกตึกเตาะตึก ตึกเตาะตึกตึก ตึกเตาะตึกตึก มีอยู่ว่า เบส B เนี่ย เอาเบส C ก่อนนะเบส C C คู่ 5G ใช่ไหม คือคอร์ดเนี้ยเราไม่ได้เล่นคอร์ด B นะมันเป็นคอร์ด E minor นะ ซึ่ง วิธีเล่นเอาง่ายๆนะก็คือเราไม่ได้ขยื่น เบสมาเป็นคู่นี้นะ เพราะถ้าอันนี้มันจะไม่เข้าเลย อันนี้ไม่ใช่ตัวที่จะต้องเล่นนะแต่จะต้องเป็นลักษณะ นี้แล้วก็มา ก็คือเรายังเล่นไอตัวที่5ของคอร์ดแรกอยู่ อันนี้เป็น A ปกติละอันนี้เป็น A ปกติละ อันนี้เป็นคอร์ด5ของ G เป็นโน้ตตัวที่5ของ G แล้วก็ F อันนี้ก็เป็นโน้ตตัวที่5ของ F ฉะนั้นถ้ามือซ้ายเล่นเติมคู่5ลงไปได้ก็จะสนุกมากขึ้นแต่เบื้องต้นก็ตัวเดียวไว้ก่อนก็ได้ ถ้าไม่มีคู่5มันก็จะไม่ค่อยครบจังหวะกลองเท่าไหร่นะตึงจะตึงตึงตึงจะตึงตึงจะตึงจะตึงตึง ถ้าไม่มีคู่5อาจจะต้องเล่นเป็นตึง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 จะตึงตึงจะตึงจะตึงตึง ก็จะเล่นแบบนี้ก็จะ เข้าใจง่ายกว่าเรียกว่าเข้าใจง่ายกว่าตึงจะตึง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  ลงไปทีเดียวเลยก็ได้นะเอาแบบง่ายๆก่อนตึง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 ทรงตึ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 ง อันนี้ง่ายสุดเลยก็ตึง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  ไม่ต้องสน จังหวะตึกโต๊ะตึกอะไรอะไรมากมายนะเอาแบบ ลงให้มันพอดีห้องเป็นพื้นฐานเบื้องต้น จากนั้นค่อยเติม Intro เนี่ย จริงๆมันจะมีเมโลดี้อันนี้ครูตู่เล่นให้ฟังคร่าวๆก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไว้เรามาเติมรายละเอียด เพิ่มขึ้นตามระดับนะน้องเฟียฝึก อาจจะฝึกทั้งสัปดาห์ เล่นๆไปก่อนแล้วเราค่อยมาเพิ่มรายละเอียด แต่เพลงนี้จริงๆมันจะมี เมโลดี้ให้เราเล่นด้วยนะ ตื้อ เมโลดี้จะอยู่ในคอร์ดเสมออันนี้เหมือนเดิมนะ ก็คือคอร์ดมันเริ่มจาก C เพลงนี้ เวลาหาเมโลดี้เหมือนเดิมก็คืออยู่แถวนี้แหละนะ ตึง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 นะ one two ตึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ เวลาจะเล่นเมโลดี้ต้องกะจังหวะเข้าให้มันพอดีนะมันจะนับ one two แล้วก็ไปเลย one two ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึงเนี่ย ก็ ถ้าอยากลองเล่นเมโลดี้ก็ลอง ฝึกดูได้ อันนี้ใส่โน้ตคู่ลงไปบ้างเสริมความแข็งแรงให้กับเสียงนะ แบบนี้ก็ได้ โน้ตตัวเดียวก็ได้ ใส่มา นิดๆหน่อยๆก็ยังได้แบบไหนก็ได้ อันนี้จะเป็น อันนี้จะ คือถ้าวางนิ้วเนี่ยมันก็จะอยู่ในรูป5นิ้วใช่ไหมและตัวนี้มันก็ อาศัยนิ้วก้อยมันน่าจะสะดวกกว่านี้ที่ครูตู่ว่านะ ที่เหลือก็จะ ตามตำแหน่งนิ้วละ อย่างละนิ้วละ มีแค่ตัวแรกอะที่ยืมนิ้วก้อยขยับไปหน่อย เล่นเป็นโน้ตคู่ใส่ตัวนี้เข้ามาหน่อยให้มันแข็งแรง G7 คราวนี้ pattern เดียวนี้แหละถ้าเล่น intro ได้นะเล่นได้จบเพลงเลยเดี๋ยวครูตู่เล่นให้ฟังสั้นๆ พอเราส่ง G7 นั้น ยามเราอยู่ร่วมกัน เราช่วยเหลือกัน ทุกสุขปัญหาใด จับมือกันก้าวไป บัญญัติรักยิ่งใหญ่ ให้เรารักพระองค์ด้วยสุดใจ สุดจิต สุดกำลังความคิดบัญญัติรักพระเจ้า ให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ส่ง สรุป pattern เดียวเลยรูดชุดแรกเนี่ยมาถึง F มาถึง G ได้นะก็เล่นได้จบเพลงอ่ะยันจบเลย ลองเฟียลองฝึกดู นะสงสัยตรงไหนติดตรงไหน ก็ถามมาได้เลยนะเดี๋ยวครูตู่สอนเพิ่มทำคลิปเพิ่มให้นะโอเคเท่านี้ก่อนนะพระเจ้าอวยพรบ๊ายบาย